นี่กูตกใจเลยเนี่ยถ้ามาไลฟ์สดกูนี่กูฮาเลยนะ ใช่ตัวจริงป่ะเช็คหน่อยสิ เจนนี่ตัวจริงตัวจริงเหรอ จริงดิ อ๋อใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ จะไปวันไหนกูยังไม่รู้เลยอ่ะกูกำลังเตรียมงานอยู่อ๋อใช่ใช่ไหม ขอบคุณคุณเจนนี่มากเลยอุตส่าห์มาในไลฟ์สดอนุโมทนาด้วยกำลังดูอยู่วันนี้มีการประชุมกันช่วงเช้า ว่ากูจะสามารถเตรียมของอะไรทันหรือเปล่า <laughs> กูกำลังตัดสินใจกันอยู่ในวันนี้มีเมื่อเช้าประชุมถามโรงงานอยู่ว่าเฮ้ยเตรียมของขายทันปะวะ ถ้ากูไปแล้วหมื่นออเดอร์นี่กูตายโรงงานแตกไหมเนี่ย เดี๋ยวแทนที่กูจะได้ยอดกลายเป็นกูเจ๊งแทนอย่างนี้กูชิบหายเลยนะ รอเช็คคิวนะคะโอ้ยขอบคุณคุณเจนนี่มากเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เดี๋ยวกำลังประเมินกันอยู่ถ้าไปได้จะรีบไปเดี๋ยวจะรีบนัดวันไปฝาก standby ไว้เลยนะนี่แล้วอย่ามารับไม่รับโทรศัพท์กูนะกูขี้เกียจไปบนศาลภูมิบ้านมึงนะ จะให้กูไปยืนลำแบบชาวบ้านเขาแก้บนเพื่อรอคิวมึงไม่ได้นะ ชิบหายเลยนะ เดี๋ยวกูจะไปยืนชี้หน้าด่าเจ้าที่แถวบ้านมึงเลยนะอย่างนี้นะที่ไม่ให้กูเข้าเนี่ย ไม่ต้องหวังว่ากูจะไม่ต้องไปนั่งบนบาร์ศาลกล่าวแบบชาวบ้านเขาที่จะไปนั่งขายของกับมึงนะ โอ้ยตายเลยนะ เจนนี่มากเลยอุตส่าห์มาแวะเวียนหาไลฟ์สดอาจารย์เดี๋ยวจะกำลังดูอยู่กำลังดูอยู่ เอาจริงๆตั้งใจจะไปแต่ขอดูความพร้อมก่อนขอดูความพร้อมกูกลัวไปแล้วกูชิบหายมึงก็เล่นขายซะฉ่ำขนาดนั้น กูเกิดมานะถ้าโดยทั่วไปเวลาคนเห็นคนขายอย่างเงี้ยเขาก็จะพุ่งตัวเข้าไปนึกออกปะแต่สำหรับกูคือกูกลัวขายได้แต่กูไม่มีของส่ง กูกลัวขายได้แล้วกูชิบหายประเด็นนั่นน่ะกูไม่ได้กลัวหาเลยกูกลัวระบบหลังบ้านกูเนี่ยจะพินาศสันตโล โอ้ยตาย ถ้ากูไปนี่กูไปยืนชี้หน้าด่าอยู่หน้าบ้านมึงเลยเนี่ยเอาจริงๆ กูขออย่างเดียวเจนนี่เวลากูไปกูจ่ายค่าตัวได้กูขออย่างเดียวเลยอย่าลดราคาของกูเพราะของกูเนี่ยชิดทุนมากกูบอกเลย ของกูชิดทุนมากถ้ามึงลดราคากูเนี่ย มันจะไม่ใช่ชิดทุนแล้วมันจะชิบหายแล้วตอนเนี้ย ขออย่างเดียวเลยจ้ะกูขอร้องมึงเลย นะเว้นกูสักคนหนึ่ง ราคาค่าตัวมึงกูไม่มีปัญหากูมีปัญหาอย่างเดียวคืออย่าต่อรองราคาให้กูลดลงราคาให้กูลดราคากว่านี้เลยกูลดไม่ได้ถ้ากูลดกว่านี้กูชิบหายเลย ขอแล้วนะกูไหว้ละ โอ้ตายขอบคุณเจนนี่มากเลยนะอุตส่าห์มาแวะเวียนในไลฟ์สดกู อนุโมทนาอนุโมทนาขอบคุณมากๆเลย จะเชิญขึ้นช่องก็เกรงใจว่ะ เดี๋ยวมันเก็บเงินกู <laughs> แหมจะเกินขึ้นมาทักทายคนสักนิดหนึ่งเอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสอาจารย์จะไปเยี่ยมที่บ้านเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะรีบนัดคิวเดี๋ยวจะทักไปเดี๋ยวจะทักไปขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆเลยอนุโมทนาด้วยนะอุตส่าห์แวะเวียนมาหาถึงที่ช่องเลยโอ้ยตาย ขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้วประเด็นคือเสียงกูก็ไม่ค่อยจะพร้อมไงนี่ถ้ากูจะไปบ้านเจนนี่เนี่ย กูไม่ต้องพักคอกูสัก3 วันก่อนแล้วเนี่ยเสียงกูจะได้มีพลังในการด่า อุ้ยตาย ไปกับเจนนี่5 นาทีนะเดี๋ยวกูจะได้ save เสียงตัวกูเองก่อนขอ save เสียงนิดนึง ไปไลฟ์กับเจนนี่บ้านอยู่ที่ไหนวะ กูยังไม่รู้เลยเนี่ยบ้านอยู่ที่ไหนวะ
เขามีแต่มาเชิญอาจารย์
ของกินอาจารย์ไม่ได้เหมือนพวก วิตามินจะตั้งราคาให้สูงๆไว้ก่อนแล้วมาลดของกินมันตั้งราคาสูงไม่ได้มึงมันจะขายไม่ได้ ของกินมันก็ลดราคามากไม่ได้เหมือนกันมึงมันจะขายมันจะไม่ได้ อ๋ออยู่แค่ปากเกร็ดนี่เหรอ อ๋ออยู่ปากเกร็ด
แถวดอนเมืองดอนเมืองนี่เองครับอาจารย์
สงประภา อ๋อเอาอยู่เอาสรุปปากเกร็ดหรือดอนเมือง
เขาสมภาเลยครับดอนเมือง
อ๋อสาวพาดอนเมือง อยู่ดอนเมืองอยู่ดอนเมือง คิวอาจารย์เบียร์ตี 3ทำยังไงอีสันดานเว้นกูไว้สักคนหนึ่งเถอะให้กูได้ไปภาวนาบ้างเถอะ มึงจะให้กู ไปนั่งโอ้ยไลฟ์สดเวลานะกูตายพอดีเดี๋ยวต้องขอคิวเขาดีๆก่อน อุ้ยกูดีใจอ่ะกูตื่นเต้นมากเลยเจนนี่มา <laughs> อีเจนนี่มาเยี่ยมช่องกูกูตื่นเต้นมากเลย โอ้ยใครมากูก็ไม่ตื่นเต้นถ้ามันมานะตอนนี้ คนดังด้านการขายขนาดนี้มาเยี่ยมเยียนช่องกูกูตื่นเต้นมากเลยโอ้ยตายกูทำอะไรไม่ถูกเลย มาซะกูตกใจเลยจู่ๆก็มา แล้วตากูดีด้วยนะ แวบไปเจอพอดีมันรู้ได้ไงว่าช่องนี้กูช่องจริงวะ มันรู้ได้ยังไงว่ามันดูอะไรอยู่ทำไมมันถึง ช่องกูถึงไปขึ้นฟีดมันได้วะเนี่ย
สงสัยเป็นเพราะเข้าใจหรือเปล่าครับอาจารย์ล้างหกเลย
อ๋อขอใจเมื่อกี้นี้หรือเปล่าว่าเลยเรียกไอ้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาได้เนี่ย หรือว่าเคาะใจแล้วเรียกเขามาได้วะเนี่ยเฮ้ยการเคาะใจไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยชิบหาย เฮ้ยเคาะใจไม่ธรรมดาว่ะ ส่งขึ้นฟีดไอ้เจนนี่ได้เนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวต้องรีบนัดแล้วเดี๋ยวกูขอประชุมกับโรงงานอีกรอบนึงนะ เอาให้ชัวร์ก่อนเดี๋ยวกูไปขายแล้วกูเป้ว ชิบหายเลยนะ เปิดการมองเห็นนะ ดูไลฟ์สดอยู่อ๋อ หมู่บ้านแกนบางกอกบุรวาดดอนเมืองแจ้งวัฒนะ อ๋อ
ไม่ไกลครับไม่ไกล
ใกล้ๆเนาะไม่ไกลบ้านเรา
ไม่ไกลเราครับ
โอ
ประมาณชั่วโม้ง
โอ้ดีเลยดีเลย โอ้ยกูต้องเก็บเสียงรอเลยมั้งเนี่ย เก็บเสียงรอไปเลย โอ้ยกูดีใจ คนเคาะใจกู1.6 ล้าน มีคนมองเห็น เดี๋ยวเตรียมสินค้าก่อนนะ เจนนี่มาว่ะ มาถามว่าจะมาเมื่อไหร่จะมาวันไหนวะจะดูคิวให้ โอ้ยขอบคุณกูดีใจมากเลย จะมาวันไหนจะดูคิวให้โอ้กูได้ยินแค่คำไม่กี่คำกูก็ดีใจใจหาย
ตอนแรกมาแค่คอมเมนต์ในช่องคนอื่นนะครับอาจารย์
วันนี้มาคอมเมนต์ในช่องเลยเว้ย
ตอนนี้มา ครับ
คุณเจนนี่และคุณยิวใจบุญด้วยค่ะเมื่อวานทำบุญซื้อรถ ambulance ให้โรงพยาบาลโอ้อนุโมทนาด้วยนะ อนุโมทนาอนุโมทนา ทำบุญ ambulance ให้โรงพยาบาลอนุโมทนาด้วย จะไปช่วยห่อ นี่เดี๋ยวถ้ากูอะนะไปจริงๆนะพวกมึง FC กูนะลูกศิษย์ลูกหากูเตรียมตัวเลยนะ มาที่บ้านกู มาที่ออฟฟิศกูมาที่โรงงานกูเตรียมนะ
ช่วยกันแพ็ค
ช่วยกันแพ็คของ หรือไม่งั้นเดี๋ยวกูจะต้องหาสถานที่ โกดังสักโกดังหนึ่งแล้วขนของมากองแล้วแพ็คที่เดียวกองรวมกันเลย
ครับ
แล้วแบ่งเป็นกองกองเลย ช่วยกันแพ็ค
ต้องไปเช่าโกดังวันหนึ่งครับอาจารย์
เดี๋ยวไปเช่าโกดังวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูไปนั่งไลฟ์สด พวกมึงกูเกณฑ์พวกมึงมากองกันเลยแล้วพวกมึงมาช่วยกูแพ็คของวันที่กูไปเจอกับคุณเจนนี่เขา วันรุ่งขึ้นพวกมึงเช้ามาตื่นมา มานั่งกองโกดังกูเลยแล้วนั่งแพ็คของกันเลยลุย แล้วกูนั่งไลฟ์สดต่อขายต่อ มึงมาอยู่บ้านกู2 วันนี่แหละกูต่อยอดต่อจากที่เจนนี่มันช่วยกูขายของนี่แหละ ต่อยอดเลยปังปังเอาให้ปังปัง เอาให้ได้จริง เอาให้ร้านแตก แต่ของกูมันจำกัดจำนวนกูไม่มีของมึงไม่มีปัญญาขายของขนาดนั้นของมันเยอะ ของมันเยอะ มันเยอะมาก แหมไหนๆจะไปถ้าว่าไปแล้วไปเจอกันแล้วทำให้คนถึงล้านได้นี่โอ้โห กูว่าสนุกแน่เลย ทุกวันนี้เขาไลฟ์กันอยู่ประมาณเท่าไหร่ 500,000โอ้โหถ้ากูได้500,000กูก็กรี๊ดแล้ว
500,000ครับ
กูกรี๊ดดีใจแล้ว500,000นะ ผมไปช่วยได้ไหมได้ เฮ้ยวันนี้คุณอ้ำพัชราภามาเขาอาจจะทำลายสถิติวันนี้ก็ได้นะ
ใช่ครับ
เขาอาจจะทำลายทุกสถิติทุกสถิติเลยนะคุณจินคุณอ้ำพัชราภาเขาไปวันนี้นะ ต้องเร่งการผลิตเลยเนี่ย ของมันจำกัดจำนวน กูผลิตไม่ทัน ทุบทุกสถิติเลยเนี่ย10 นาที 50,000 เขานับออเดอร์ด้วยใช่ป่ะ 1,000 ออเดอร์ 1,000 ออเดอร์ใน10 นาที 1,000 ออเดอร์ถ้าถึงก่อนเขาก็จะนับเป็นออเดอร์อีก 1,000 อีก 50,000 ไม่ใช่ว่า10 นาที 50,000 นะที่ฟังวันนั้นน่ะเขาบอกว่าอะไรนะ ใน10 นาที ได้ 1,000 ออเดอร์ ถ้าเปิดว่าสมมติว่านาทีแรกมาแล้ว 1,000 ออเดอร์ เขาจะถามต่อเลยว่าเอาอีก 1,000 ออเดอร์ไหมถ้าได้ 1,000 ออเดอร์จะเสีย 50,000 เท่ากับว่าใน10 นาทีถ้ามึงทำได้ 3,000 ออเดอร์ 150,000 ในความหมายไม่ใช่ว่า10 นาทีเท่าไหร่ก็ได้นะไม่ใช่เขาจะนับเป็น 1,000 ออเดอร์ 1,000 ออเดอร์ พูดง่ายๆคือ 1,000 ออเดอร์ ให้เวลา10 นาทีแต่ถ้าได้ 1,000 ออเดอร์ก่อนก็ต้องบวกไปอีก 1,000 ออเดอร์นับอีก 50,000 บาทอย่างนี้ความหมายอ่ะ <coughs> ช่องคนตื่นธรรมะเป็นพันธมิตรหรือเปล่าไม่เป็นจ้า คนตื่นธรรมะคืออะไรช่องไหน ไม่ใช่ช่องกูนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ช่องกูช่องกูมีช่องเดียวคือคนตื่นธรรมที่เหลือไม่ใช่ อ๋อเวลา5 นาทีใช่ไหม สรุปเวลา5 นาที
ครับ
ไม่ใช่10 นาที5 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 นาทีโทษทีไม่ใช่10 นาที5 นาที 1,000 ออเดอร์ ตื่นเต้นแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วกูต้องรีบนี่กูตื่นเต้นเดี๋ยวกูเข้าโรงงานเลยเนี่ยเดี๋ยวลงไลฟ์สดเสร็จกูเข้าโรงงานเลยเย็นนี้เจอกันเดี๋ยวกูมาเล่าให้ฟังว่าจะเอายังไง เดี๋ยวเย็นนี้กูเข้าโรงงานก่อนเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากตัวนี้กูขอเข้าโรงงานแป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมาบอก เดี๋ยวกูกลับมาบอกเดี๋ยวกูสรุปให้ฟังว่าจะเอายังไง รอเย็นนี้มึงรอเลย6 โมงกูไลฟ์สดขายของมึงรอฟัง6 โมงเย็นวันนี้กูไลฟ์สดขายของ ขายน้ำพริกกูมาช่วยกูอุดหนุนด้วยแล้วมารอฟังเลยว่า กูจะไปหรือไม่ไปแล้วคิดว่าคาดว่ากี่วันจะไปจะไปวันไหนเดี๋ยวกูขอคิวแป๊บนึง เดี๋ยวกูขอเคลียร์อะไรนิดนึงก่อนเพราะมันต้องเตรียมตัวดีๆเย็นนี้พวกมึงก็เตรียมตัวอุดหนุนสินค้ากูด้วยนะ เย็นนี้เตรียมตัวอุดหนุนสินค้ากูด้วย เย็นนี้เตรียมตัวอุดหนุนสินค้ากูด้วยเพราะกูต้องเตรียมเงินจ่ายค่าตัวเขา กูต้องเตรียมเงิน ในการจ่ายค่าตัวเขารอเลยเย็นนี้6 โมงเย็น6 โมงเย็นเจอกันไลฟ์สดเตรียมตัว ว่ากูจะไปหรือไม่ไปไลฟ์สดกับคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ขอให้ได้ขอให้โดน นี่อี ช่องอื่นนะเขาตัดลงหมดแล้วช่องกูเนี่ยกรุณาตัดคลิปท่อนเมื่อกี้เนี่ยเอาไปลงด้วย เอาท่อนเมื่อกี้ที่กูพูดบาดๆเมื่อกี้นี่เลยเนี่ยเอาไปลงเลย ช่องกูเองเนี่ยตัดเนี่ยลงด้วย เร็วๆ เอาไปลงก่อน ตัดลงเลย ฝากด้วยนะเย็นนี้กูไลฟ์สด6 โมงเย็นนะฝากด้วยมารอดูกูด้วยเดี๋ยวกูจะสรุปให้ฟังว่ากูจะไปหรือไม่ไป6 โมงเย็นวันนี้เจอกัน อ่ะบอก เรื่องไลฟ์สดกับคุณเจนนี่นะเดี๋ยวจะบอกว่าจะไปหรือไม่ไปได้คิววันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะบอก อ่ะทุกคนฟัง บอกบุญบอกบุญก่อนไป อาจารย์กำลังรวบรวมกองบุญ เพื่อผู้ป่วยคนเป็นมะเร็งเต้านมกับคนเป็นมะเร็งปากมดลูกจารย์เราจะรวบรวมกองบุญเงินนี้เพื่อบริจาค ให้กับมูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชูปถัมภ์ ใครต้องการร่วมบุญสามารถร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ เข้าไปแล้วกดหมายเลข3หรือกดเมนูก็ได้จะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ โอนเข้าบัญชีอาจารย์เองณัฐพลบุญสา โอนแล้ว เราจะไปบริจาคด้วยการพร้อมกันทุกคนในนามกลุ่มคนตื่นธรรมที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในวันเสาร์ที่25 ตุลาคมสิ้นเดือนนี้ เวลาบ่ายโมงแต่อาจารย์จะไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ ตั้งแต่บ่ายโมงงานนี้เป็นงานใหญ่นะ งานใหญ่ใครต้องการร่วมบุญตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนร่วมบุญได้เลยอาจารย์จะนำกองบุญจะเป็นต้นบุญให้แล้วไปบริจาคพร้อมกัน ทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายโอนตรงเข้ามูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชูปถัมภ์ โอเคนะ ร่วมบุญด้วยกันเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกร่วมบุญด้วยกันเยอะๆอนุโมทนาบุญสาธุบุญกับทุกคนด้วยบ๊ายบายขอตัวนะเจอกันตอน6 โมงเย็นวันนี้จ้ะแล้วจะสรุปให้ฟังขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะรอนะจ๊ะ เย็นนี้จะสรุปว่าจะไปไลฟ์สดกับคุณเจนนี่หรือไม่ไป ถ้าไปจะไปวันไหน ช่วงเวลาประมาณไหน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นรอเย็นนี้6 โมงอาจารย์จะมาไลฟ์สดแล้วจะมาสรุปให้ฟังขอเข้าไปคุยกับโรงงานด้วยตัวเองก่อนขอเข้าไปดูพื้นที่โรงงานว่าทำทันไหมทำไหวไหมเราจะเอาสินค้า1หรือ2ตัวไปเปิดขายเพียง2ตัวไม่เกินนี้ รอนะแล้วเจอกันว่ากูจะได้ไปผ่าตัดเส้นเสียงไหม ถ้ากูได้ไปไลฟ์สดครั้งนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ากูจะได้ผ่าตัดเส้นเสียงไหมเพราะถ้ากูไปผ่าตัดเส้นเสียงหลังจากกูนะกูจะได้เอาเงินเนี่ยไปผ่าตัดเส้นเสียงแล้วกูจะพักเสียงได้ กูจะได้ออกมาลุยงานต่อได้อ่ะขอตัวบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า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 